สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองฮะ ขับรถไปทำธุระที่โคราชฮะ เลยแวะทานข้าวกลางวันที่เขื่อนลำตะคองฮะ มาเป็นครั้งแรกนะครับ เอาบรรยากาศแวะข้างทางนะฮะ ร้านอาหาร บรรยากาศดีครับ ลมเย็น มาแล้วครับ เมนูแรก ผัดเผ็ดปลาคัง น่ากินเลยครับ อันนี้เป็นไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไปกินที่ลำตะคอง ป้ายเขาบอกว่าเขาสวนกวางนะฮะ ตำโคราชครับ ต้มยำปลาคังครับ